ยัง
แล้วอันตำรวจไล่ยาบ้า
ตำรวจไล่ยาบ้าอยู่ไส
หน้าบ้านเฮานี่ดิ
ญาติบ่กล้าออกเฮียนเลย
เอ้า
กำลังสิออกไปแล้วนัด2 ทุ่มมันวะ
อย่ามาตัว
บ่ได้ถามเลย
โอ้เป็นพยานบ่ลูก
แล้ว ขี่มอไซค์วุบตึงหลังตำรวจไล่กำลังสิออกไปผมใจว่า2 ทุ่มสินอนทุนนี่ ลบเลยลบทางขยะเห็นโตเข้าใจไป มอไซค์ป๋าอยู่หน้าบ้านโต
เอ้าเขาจะบ่ได้จับเจ้าเจ้าสิย้านหยัง
โอ้ยรถที่ต่ำแม่
โอ้รถสิตาม
มอเตอร์ไซค์รถเขาวิ่งเข้าใจไปวิบวิบวิบสิแม่ตำรวจกันไล่กำลังสิออกไปบ่เสียนั่นยากันยุงไปเบิ่งซื้อมาแล้วกับเหล้าขวดหนึ่งผมซื้อมาอยู่เด้อ
โอ้ยตัวลูกน้องคักแนมทางจน่ว่า
บ นี่ถามนี่ ไล่
ขาแล้วขาแล้ว
แล้วลบที่สิแล้ว
เขาจะ
ข้างแม่
อ๋อบ่
มอเตอร์ไซค์โว้ยยกล้อพวกพันนี่แหล้ว
ที่บ้านเฮานี่บ่
กำลังสิออกไป ไอ้ผู้นี่ก็อยู่น้ำผมนี่เข้าใจป่ะนี่ ป้าไปจะไปนัดแล้วระวังสิเนาะนัดแล้วระวังสิ
อืมอืม
นัดแล้ว
อืม
ยากันยุงมาเบิ่งว่าบ่เสียยากันยุงกับเราซื้อไปแล้วเข้าใจไป
เออ วิสกี้
วิตะกี้ ซื้อแล้วออกไปมาเลย เสียบ่ฟ้าเราจะเห็นโตเด้อทางขยะเหลืองเด้อ
อืม
ไอ้แดงกันลี่น้ำกันได้บัดนี้
เอายายแดงออกมาหยัง
เอา
มาเบิ่งมาส่งกัน
ออกมาส่งกันสิไปนอนนา
เออสิไปนั่นกันแล
อ๋อ้
วครับ ยกล้อแล้ว วบวบเนี่ย
บ่
มันข้างยา ตำรวจก็ไล่ตะบาดนี่กูก็ย่านกูก็ไป
โอ
ย่านมันตีโขกพวกหัวต้ลาดมันตีโขกมาได้บัดนี้บ่ไปได้บาดกูก็ย่านตะบาดนี่
สร้างกะมีแนวย้านเนาะ
บ่ผมบ่เคยย่าน
เอาบ่เอาขอโทษเด้อสันที่ว่าย้าน
บอกแน่ ยากันยุงยากันยุงว่าสิบอกอยู่ยากันยุงก็ซื้อไปแล้ว
ขนาดบ่ย้านดินบ่ไปเลย
กองหนึ่ง ยากันยุงก็ซื้อแล้วเด้อ ซื้อเข้าไปสิเบิ่งบ่ซื้อเข้าไป272
จ้า 2772อีกแล้ว ปลาหยังบ่ทันได้ตื้อฮอดสะดุ้งสะดุ้งยังบ่ทันได้เอาลงน้ำอยู่สิหมกปลาเหรอ
นี่เด็กเขาได้ลูกพี่
เป็นหลายเนาะ
อย่าว่าบ่ซื้อเด้อบ่
ซื้อเบิด1,200
เอาคือว่าเซาซื้อเลขถามหาหยังบินเลข
บ่ได้เกี่ยว เบิ่งแน่สะดุ้งหน่อยมาสะดุ้งมึงก็สะดุ้งพองมาสิไงด่ามาถึงตัวลูกน้องผม
คันเว้า นำท่านแน่ล่ะเว้าความใหม่
บ่เกี่ยวเบิ่งฟ้าเสือเด้อระวังรถจังเลยเด้อระวังขี้ตม
แต่ว่าเซาซื้อเลขโอ้สีผมคืองามแต่ว่าผมงอกบ่มีพอเส้นเนาะมีแต่ผมดำ สีขาวคือสีแหล่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมูสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำแน่เนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้เด้อค่ะมื้อนี้วันที่1พฤษภาคม 2564 แม่หมูจะมาสรุปหวยให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาในช่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะมีสำนักใดแน่บางคนบางท่านก็อาจสิบ่ได้เบิ่งทุกคลิป กะสิรอเบิ่งมือสรุปหวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่หมูก็เลยมาสรุปให้เนาะเอาเขามาเบิ่งกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งกันเลยว่าเลขงวดนี้มี ตัวใดแน่เลข อาจารย์ใดแน่เป็นตาเด็ดเป็นตาดังเป็นตาเขาอ่ะเปิดปฐมฤกษ์แหกหมานกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขพ่อหมูเลยนะคะสรุปเลขพ่อหมูให้เพิ่นก่อนเพิ่นบ่ได้สรุปเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะสรุปเลขพ่อหมูนะคะงวดนี้ก็จะเป็น เด่น7เด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขวิ่งพ่อหมูก็สิเป็นวิ่ง7ล่อง5แล้วก็ล่อง6เด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นเลขวิ่งของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งสูตรพ่อหมูนะคะ มาดูพ่อหมูจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาดูพ่อหมูจับคู่ให้นะคะ3ตัวพ่อหมูให้มา6 5 7นะคะ6 5 7สำหรับ3ตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ2ตัวก็จะเป็น4 5 4 6 4 7 5 7 6 7แล้วก็94นะคะอันนี้เลขของคุณพ่อหมูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อมาเลยก็จะเป็น เลขของเจรุ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝันได้คักฝันได้แน่งวดนี้เนาะค่ะนอนให้แม่หมูหาซื้อลอตเตอรี่ให้จนว่าบ่มีสิซื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันนะยายลุงได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องอะ เลขของเจรุ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะฝันได้3ตัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็จะเป็น5 4 3 5 3 3 3 3แล้วก็43แค่นี้นะคะเลขความฝันเจรุ่งนะคะ ค่ะพี่น้องไปต่อเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปไปต่อเลยก็จะเป็นสูตร32ของป๋าแขกนะคะสูตร32ของป๋าแขกใช้เลขของงวด ที่แล้วมาบวกแล้วก็ลบ32นะคะได้ออกมาเท่าไหร่ก็จะเป็นงวดต่อมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสูตร32งวดนี้เนาะค่ะเนาะสูตร32ของป๋าแขกงวดนี้บวกลบออกมาได้19 88 55แล้วก็24เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเลขล็อกนะคะเลขล็อกแม่นๆจากกองสลากนะคะที่น้องให้มางวดที่แล้วน้องให้แม่หมูมา56เด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขน้องเขาเต็มๆงวดนี้แม่หมูก็ขออนุญาตน้องเอามาลงฝากพี่ตอนน้องเนาะน้องก็ได้ให้แม่หมูเอามาลงให้นะคะมาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนนะคะ น้องให้มาบน029นะคะตัวเดียวนะคะคุณผู้ชม029ที่น้องให้แม่หมูมาตัวเดียวเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อมานะคะเลขล่างนะคะ เลขล่างก็จะมี35 37เด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขล่างน้องให้แม่หมูมาแค่นี้นะคะเลขล่างให้มาแค่นี้ส่วน65น้องบอกว่าเป็นแค่ตัวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ บนนะคะบน029เด้อค่ะพี่น้องเด้อ2920นี่พ่อหมูตัดให้เฉยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่อยากเล่นก็ผ่านนะคะส่วนที่น้องให้มาจริงๆมีแค่นี้นะคะ029บนแค่นี้35แล้วก็37แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะต่อมาเลยก็จะเป็นเลขของน้องมะลิวันนะคะน้องมะลิวันบนวิ่ง1ว่าสั้นค่ะพี่น้องบนน้องให้มาวิ่ง1นะคะจับคู่ให้2ตัวก็จะเป็น15 11 14แล้วก็18นะคะคุณผู้ชม ส่วนล่างนะคะน้องบอกว่าวิ่ง2นะคะวิ่ง2 2มาแน่นอนนะคะน้องมะลิวันบอกเราว่าอย่างนั้นนะคะจับคู่ให้2ตัวก็จะเป็น2 2 2 1 2 5แล้วก็28เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เลขน้องมะลิวันนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ต่อมาเลยมาดูขอเลขของวัดปู่ชัยวานเด้อค่ะพี่น้องเด้อวัดปู่ชัยวานเข้ามาแล้ว2งวดงวดนี้เป็นงวดที่3เนาะพี่น้องเนาะแยกบนแยกล่างให้ด้วยนะคะสำหรับใครชอบก็ตามได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องบน930นะคะ3ตัวบนให้มา930 2ตัวก็จะเป็น30แล้วก็39เด้อค่ะพี่น้องสำหรับบนที่แยกให้นะคะส่วนล่างนะคะล่างก็จะเป็น1661แล้วก็72นะคะสำหรับเลขของปู่ชัยวานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อมาเลยก็จะเป็นเลขของทิศหลอดเด้อพี่น้องเลขของทิศหลอดนะคะเลขของทิศหลอดงวดนี้นะคะให้มานะคะทิศหลอดนี่จะให้แต่3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ2ตัวบ่ค่อยให้เด้อค่ะเพิ่นว่าคันอยากได้ก็ไปตัดเลนเอาเนาะ เลขของทิศหลอด ก็จะเป็น296แล้วก็297เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขของทิศหลอดนะคะ มีแค่นี้นะคะใครชอบตามได้นะคะคุณผู้ชม ต่อมาเลยก็จะเป็นเลขของอาจารย์ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้ออาจารย์ใหญ่นี่มาดูเลขความฝันก่อนเลยเด้อค่ะเด้อ เลขความฝันของอาจารย์ใหญ่ฝันได้2คืนซ้อนๆเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ฝันได้ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง616เด้อพี่น้องเด้อ616ตัด2ตัวก็จะเป็น16นะคะ16เท่ากับ19นะคะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้เป็นเลขความฝันของอาจารย์ใหญ่นะคะอย่าสับสนนะคะพี่น้องอย่าสับสนอันนี้คือเลขความฝันนะคะมาดูสูตรของอาจารย์ใหญ่เลยนะคะสูตรของอาจารย์ใหญ่งวดวันที่2พฤษภาคม2564บนวิ่ง8ว่าสั่นพี่น้องบนวิ่ง8มักแห้งแห้งแม่หมู8นี่ว่าสั่นจักเดียวตัวได้ใส่ว่าสั่นมัก8บนแห้งว่าสั่นเอา มาเบิ่งกันค่ะ3ตัวของอาจารย์ใหญ่นะคะ385เด้อค่ะพี่น้องเด้อมัก8แห้งว่าสั่นพี่น้อง385ให้มาตัวเดียวแค่นั้นนะคะอาจารย์ใหญ่มัก8แม่หมูก็เลยตัดให้เป็น85แล้วก็83เด้อค่ะพี่น้องเด้อส่วนล่างวิ่ง3อันนี้ตามสูตรนะคะอาจารย์ใหญ่บอกว่าไม่ได้ชอบนะคะแต่ตามสูตรคำนวณออกมาเป็น3เด้อค่ะพี่น้องเด้อจับคู่ให้ก็จะเป็น0 3 3 3 1 3 6 3นะคะ63เท่ากับ93เด้อพี่น้องเด้อ เลขอาจารย์ใหญ่นะคะ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดนะคะ สุดท้ายท้ายสุดจะเป็นเลขของอาจารย์อ้วนเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์อ้วนนะคะ อาจารย์อ้วนผู้ไม่เคยพลาดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝันแม่นแม่นคักแม่นแน่เข้าทุกงวดพี่น้องงวดบางหันได้87งวดบางหันได้87เต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอางวดนี้มาเบิ่งกันนะอาจารย์อ้วนฝันดีได้ตัวใดเนาะหลายๆคนถ่าตั้งแต่เลขอาจารย์อ้วนเนาะค่ะเนาะเอามาดูกันเลขอาจารย์อ้วนนะคะ ให้มานะคะ130เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเลขอาจารย์อ้วน130นะคะ ตัด2ตัวก็จะเป็น30 10 20 15แล้วก็00เด้อค่ะพี่น้องเด้อเห็นชัดปะอ่ะ อาจารย์อ้วนนะคะ ชัดไม่ชัดยังไงบอกแม่หมูเด้อค่ะ หมดแล้วค่ะพี่น้องหมดแอดแหลดเนาะค่ะเนาะเนื่องจากโควิดแม่หมูก็บ่ได้ไปไสเลขเซียนเหน่งแม่หมูก็กราบขอโทษขออภัยนำแน่เนาะค่ะพี่น้องจังใดเดี๋ยวมื้ออื่นถ้าติดต่อเซียนเหน่งได้แม่หมูก็สิพยายามเอามาให้หรือว่าถ้าติดต่อบ่ได้จังใดงวดหน้าก็ค่อยว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็พยายามทำหน้าที่เต็มที่แล้วค่ะพี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะ ในส่วนของแม่หมูแม่หมูก็อยากถือคือกันเนาะเดี๋ยวแม่หมูสิให้เบิ่งเลขปลาแขกเนาะค่ะเนาะบิลเลขปลาแขกอยู่นำแม่หมูเพิ่นเอาให้แม่หมูมา ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะคันสิเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คือสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิเหลียวบ่เห็นเนาะเดี๋ยวแม่หมูสิอ่านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป๋าแขกนะคะป๋าแขกบอกว่าฝันเห็นพี่สาวที่เสียไปนะคะ เสียวันที่27 เมษายนฝันเห็น5คืนซ้อนเด้อค่ะพี่น้องป๋าแขกมั่นใจคักงวดนี้ เพิ่นซื้อ627ว่าซั่นพี่น้อง627แล้วก็62 67ป๋าแขกบอกว่าป๋าแขกเล่น8ประตูเลยค่ะงวดนี้มั่นใจแห้ง2772บอกแม่หมูมีเท่าใดขายมาซื้อให้เบิดเนาะค่ะเนาะ มีหยังขายมาซื้อให้เบิดป๋าแขกว่า7227มักแห้งเนาะค่ะ627 62 67 60 07 07นี่แม่หมูมักน้ำปลาแขกอยู่แล้วก็02เนาะค่ะพี่น้องเด้อเฮาก็เบิ่งกับฟังไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะแม่หมูไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงแค่นี้โชคดีร่ำรวยเป็นของคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ